สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามา ย่างตลาดสำโรงนะจ๊ะเนาะมาเบิ่งตลาดผักกันจ้า ผักสวยๆเลยก่อนไป ก่อนไปเบิ่งจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะที่ได้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มาดูผักกันเลย
เออแจกขี้หูขี้ตาหน่อย
สิบบาทสิบบาทใช่ไหมเนี่ยโอ้ผักก็ยังถูกอยู่นะเนี่ย
สิบบาทกันเลยพี่สิบบาทกันเล
อืม อืม
ย
สิบบาทสิบบาทเลยพี่น้อง
อ้าวขายอย่างเดียวพี่ขายอย่างเดียว
โอ้ มะระขี้นกก็สิบบาท
อ่ะซื้อเลยจ้ะสวยเลือกได้นะครับผมสวยเลือกได้จ้ะ
โอ้โหสิบบาทหมดเลยทุกอย่างเลย
พี่เลือกเลยครับพี่
โอ้ยสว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 ย
สวยจริงๆนะครับ
อืม
อันเลย
อือหือ นู้นยาวไปนู้น นี่เลยยี่สิบบาทหัวละยี่สิบบาท ผักกาดขาว ฝั่งนู้นก็จะเป็นผลไม้นะจ๊ะนอนนะ อืม
เลือกได้เลยค่ะเลือกเลยค่ะ
กระเจี๊ยบ โอ้สวยๆเลยพี่น้อง นี่อะไรอ่ะ
สองอย่างสิบห้าจ้า
กองละสิบบาทอ่ะ
สิบบาทสิบบาท
สลัดก็สิบบาทโอ้สิบบาททุกอย่างเลยพี่น้อง ตลาดสำโรง
สองอย่างสิบห้าจ้าพี่รวมเลยจ้า
อันนี้สองอย่างสิบห้า
ทุกอย่าง
โอ้ผักเยอะแยะเลยพี่น้องเลย
สองอย่างสิบห้าจ้า
สองอย่างสิบห้าพี่น้องดูดิ สองกรัมสิบห้าบาท โอ้ถูกๆทั้งนั้นเลย โอ้คะน้าสวยๆเลยกรัมละสิบบาทอันนี้สองกรัมสิบห้าพี่น้องเอ๋ย โอ้งามๆเลย กระหล่ำหัวละยี่สิบ สองอย่างสิบห้ากรัมใหญ่ๆเลยพี่น้อง อือหือ โอ้เยอะแยะไปหมดเลยนะ มะนาวตะกร้าละยี่สิบยี่สิบ อันนี้ก็ถุงละสิบบาทเดี๋ยวพี่น้องนะ โอ้สวยงามบักฮุงหน่วยละยี่สิบพี่น้อง โอ้อะไรจะงามขนาดนี้เยอะแยะไปหมดเลย สิบบาทสิบบาท
ยูทูบเบอร์เหรอคะ ช่องไหนคะ
นี่ สิบบาทสิบบาทเลย อืม
ทะลุเป้ายัง
โอ้อันนี้ ผักกระเฉด โหโหโห พี่น้อง โอ้ผักงาม ไปพี่น้องจินสิพายางเลาะตลาดมาเนี่ย อืมบักฟักทองอ่อนนะพี่น้องเอ๋ย นี่พริกถุงละยี่สิบ กะหล่ำหัวละ เอ่อสิบห้าบาท กาดขาวสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นผลไม้ โอ้ย อืม ส้ม ส้มส้มโลละสามสิบห้า โอ้ มะเขือเหลืองก็มีพี่น้อง มะเขือกรอบแน่เลย อื้อหือ หัวปีห้าบาทห้าบาท ชะอม ชะอมสิบบาท อุ้ยชะอมงามแท้ สายบัว พี่น้องเอ้ย ผักกำละสิบบาท โอ้ยสะเดาพี่น้อง สะเดากำละสิบบาท งามมากคุณนะ กะหล่ำกะหล่ำดอกหัวละยี่สิบ ฟางตุ้งสิบบาท โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่หวาน โลละห้าสิบ อืม นู้นยาวไปนู้นคนเยอะแยะมาก มะนาวสี่ใบสิบ อันนั้นใบละสองบาทพี่น้องเนาะ โอ้นี่มะเขือ กำถั่ว ถั่วกำละสิบบาท โอ้ โอ้สตรอเบอรี่ โอ้ สวยมากเลย
ลดราคาแล้วจ้ะ
ขีดละยี่สิบบาท โอ้ โอ้สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ฝรั่งกิมจูโลละห้าสิบ โอ้ แก้วมังกร พุทราบักท่านพี่น้อง อือหือ ลูกจินเห็น มะขามเทศละมะขามขอละ อือหือ น่ากินมาก โอ้กระเทียมพริก อุ้ยนี่ไงพริก พริกชี้ฟ้าติพี่น้องเนี่ย อือหือสะระแหน่ งามมากเลย อู้ ต้นหอมผักชียางงามเลยจ้ะเนี่ย เครื่องแกง อันนี้ผักไส้ป่ะจ้ะเนี่ยมะระขี้นกบ่จ้ะผัก โอ้บักหู ลูกใหญ่ๆเลย กำละสิบบาท ไม้ละสิบจ้าไส้กรอกไส้กรอกอีสาน โอ้น่ากินสุดๆเลย สิบบาทสิบบาทพี่น้องเอ๋ย สิบบาทสิบบาทมาเลย อือหือ อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริก โอ้น้ำพริกปลาย่างน้ำพริกตาแดงนะจ๊ะเนาะโอ้โห
ขายทำอะไรพี่ ถามบอกก่อนขายทำอะไร
อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้สวยเลยพี่น้องเอ๋ย อืม อันนี้ก็จะเป็นขนมเทียนนะ ขนม ขนมปิ๊บ ขนมไส้ โอ้ นี่ก็จะเป็นโครงไก่สิบบาท สิบบาท อือหือ โอ้ ปลาดุก ปลาดุกตัวละสามห้าพี่น้อง อือหือ
คิดได้จังไดตลาดยังไงไม่เฮ็ดได้หยัง อันตรายขนาด โอ้ยคิดได้ยังไง
โอ้โห กุ้งตัวใหญ่ๆเลย ร้อยหกสิบ ร้อยสี่สิบ อืม ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้จินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ ดูทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ ได้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย